ณ ฟาร์มแห่งหนึ่ง มีผู้ชายสองคน เขาชื่อว่า เป็นชาวนาแห่งโลก เขาไม่มีงานทำ เขาใช้เวลาทำฟาร์มเป็นทีละปีเดียว เขาก็ได้กำไรอย่างมาก ซึ่งตอนนี้เขาเป็นคนที่เริ่มมีเงิน ที่จะเริ่มซื้อบ้านได้หลังเดียว แต่เขาก็ต้องเลือกหาทางทำฟาร์มเพื่อได้เงิน ถึงว่าเขาจะทำงานหนักเกินไป แต่เขาก็ได้เงินมาอย่างมหาศาล จนสามารถซื้อรถได้คันเดียว เขาได้ซื้อรถได้คันเล็กกระจิ้วเดียว แต่เขาก็ยังทำการขับรถเข้ามา เพื่อนของเขาก็ดีใจมาก แล้วในตอนนอน เขาก็ฝันถึงถึงสิ่งบางอย่างว่าเขาได้เงินมหาศาล โอ้ว้าว โอ้ ฉันได้ตังค์ ฉันได้ตังค์ ฉันได้ ฉันได้ตังค์ ฉันได้ ฉันได้ตังค์ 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 เออเฮ้ยเฮ้ยเช้าแล้วเหรอ เฮ้ย นี่ฉันฝันไปเหรอ ฉันฝันไปเหรอ นี่ฉันฝันไปเหรอ ฉันฝัน โอโอเค โอเค ขอบคุณมากเพื่อน ฉันฝันมาได้เยอะเยอะล้านกับบอสยังกะยังกับบอสซิตี้โคตรดีเลยเว้ยเฮ้ยหลังจากนั้นเขาก็ได้นั่งรถไปซื้อของ หลังจากนั้นเขาก็ได้มาถึงที่ซื้อของ อืม อืม ของอร่อยดีนี่ ชิมเลยละกัน ช่วงนี้ของราคาขึ้น เลยจะกินบ้างหน่อย ทั้งถุงเลย ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต พิซซ่า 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 โอ้โห โคตรอร่อยอะฮะ เว้ย โอ้ เฮ้ย ไปก่อนเอ้ยเอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งครับ สองอัน อันหนึ่งด้วยอะฮะ โอเค ลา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  กล่องของขวัญอะไรวะ ลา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 นี่เกาะเลย เอืออะ เฮ้ยเฮ้ยไม่นะบ้านฉันไม่ไม่ไม่นะไม่นะบ้านกู ไม่นะ นะไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่ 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 ไม่นะบ้านฉันไม่ ไม่ ไม่นะ นะ แล้วจากนั้นไปเขาก็ไม่มีบ้านอยู่ เขาที่ได้นั่ง อยู่ที่แห่งนี้เป็นเวลานานกว่า ยี่สิบปี